จะได้รู้พระธรรมวินัยพระก็จะ ชื่นใจใช่ไหมเป็นกำลังหลัก อยู่บาสกบาสิกา ที่รู้พระธรรมวินัย พอพูดถึงเมื่อสักครู่ที่ ทิดหมีพูดเรื่องหมาหมีพูดเรื่องไอ้ สิกขาบทเกี่ยวกับเรื่องของ ภูตคามวัตร เกี่ยวเรื่องการพากของเขียวเหยียบของเขียวดึงของเขียวเนี่ย ทำไมคนในยุคก่อนเนี่ย รู้ไหมว่าในยุคก่อนในอินเดียเนี่ย ทำไมเขา มีความเห็นว่าต้นไม้ ทั้งหลายเนี่ยมันมีชีวิต อิทธิพลนี้มายังไง อิทธิพลนี้เป็นอิทธิพลของพราหมณ์หรืออิทธิพลของ เชน เป็นอิทธิพลของเชนนะครับ ศาสดามหาวีระเนี่ย เขาบอกว่าได้บรรลุธรรมก่อนพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็น เชื้อกษัตริย์ด้วย ศาสดามหาวีระเนี่ย แล้วก็มีอิทธิพลในชมพูทวีปในอินเดียมาก ในศาสนาเชนเนี่ยเขาสอนว่า สิ่งทั้งหลายมีชีวิตเนี่ย เขาจึงมองว่าต้นไม้ก็ดี แม้แต่ก้อนอิฐก้อนหินก้อนดินทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นก็มีชีวิตด้วย มีอย่างนั้นด้วย มี สาวกของเชนคนหนึ่ง เขาเขียนตำราขึ้นมาเขาบอกว่า เขาเล่าอดีตชาติของเขา แล้วเขาระลึกชาติได้ พอเขามาปฏิบัติแล้วเขาได้กำลังของสมาธิ พอได้กำลังของสมาธิเขาก็เลยระลึกชาติได้ว่าเมื่อชาติที่แล้วนะเขาเคยเกิดเป็นต้นไม้ ในขณะที่เกิดเป็นต้นไม้เนี่ยเขาเจอมีดเจอขวานไปฟันโอ้เขาทรมานมาก ทรมานมากเขาก็เลยเล่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาว่า ต้นไม้มันมีชีวิตตามที่ศาสดามหาวีระของเขาเนี่ยที่ศาสดาของเชนสอน อีกท่านหนึ่งก็เคยเกิดเป็นจอมปลวกนะ โอ้โหตอนโดนวัวควายไปขวิดเนี่ยหรือโดนจอบไปขุดเนี่ยเขาบอกทรมานมากเลยเขาเคยเกิดเป็นจอมปลวกมา หนักไปกว่านั้นอีกบางคนเคยเกิดเป็นเกวียนครับ ตอนถูกบรรทุกนี่หลังเขาแอน ทรมานมาก อย่างเงี้ย ถ้าไปเจอ ความเชื่อหรือว่าทัศนคติคำสอนลักษณะเนี้ย คน ทั่วไปก็ตอบเขาไม่ได้ วิธีฝึกของเขาเนี่ยครับ เวลาศึกษาปรัชญาของเชนมากขึ้นไปมากไปเนี่ย เขาสอนเรื่องความอ่อนโยน เมื่อมองเห็นทุกอย่างเนี่ยมันมีชีวิตแล้วก็เลยไม่ประทุษร้ายไม่เบียดเบียน เขาจึงใช้ชีวิตแบบประเภทที่ อุกฤษและเคร่งครัด มันจะมีสิ่งที่มีชีวิตที่มันมีพลังที่มันจะบาปมากบาปน้อยเขาก็จะสอนกัน ถ้าสิ่งที่มีชีวิตที่มันบาปน้อยก็คือสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลายเป็นต้นเนี่ย แต่ถ้าสิ่งที่มีชีวิตถ้าเป็นต้นไม้กับก้อนอิฐก้อนหินเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไป เขามองถึงตัวชีวะเนี่ยที่มันมีอยู่ในสิ่งเหล่านั้นน่ะมันมีมากมีน้อยไม่เท่ากัน ฉะนั้นเมื่อมีจิตไปคิดประทุษร้ายสิ่งเหล่านี้ชื่อว่าไปเบียดเบียนเขา มีคนคนหนึ่งเนี่ย เป็นพุทธเนี่ยเคยบวชเณรบวชพระนี่แหละ ศึกษาไปแล้วหนักเข้าหนักเข้าก็เลยไปเรียนพวกปรัชญาพวกนี้ครับ แล้วก็เป็นอาจารย์สอน ไปไปมาก็ ท่านเล่าเองว่า เมื่อศึกษาของเชนมากขึ้นมากขึ้นมีอยู่วันหนึ่งก็ไปถอนหญ้าถอนมาวางมาวางมาวาง หนักเข้าหนักเข้าพอเห็นต้นหญ้ามันเหี่ยวไงพอวางกันแดดเนี่ย ทำให้ใจเขาเศร้าหมองก็เลยไม่กล้าถอนเลยว่างั้น เห็นไหมเนี่ย อิทธิพลของคำว่ามีชีวิตเนี่ย กับ สิ่งสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยเมื่อไปศึกษาหรือไปเชื่อไปเชื่อไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันมีความรู้สึกเหมือนมีชีวิตจริงๆเนี่ยไอ้ความที่มนุษย์เนี่ยตรึกไปตรึกมาคิดไปคิดมาวิจัยไปวิจัยมาเนี่ยหนักเข้าหนักเข้ามันก็น้อมใจเชื่อ แล้วก็เลยไม่อยากจะถอนหญ้าไม่อยากจะตัดหญ้าอีกเลยอย่างนี้เป็นต้นเพราะไปเข้าใจว่ามันมีชีวิต ต้องการบอกพวกเราว่าอิทธิพลของเชนในครั้งพุทธกาลเนี่ยจึงเป็นอิทธิพลที่ค่อนข้างใหญ่มาก ฉะนั้นในพุทธศาสนาเนี่ยมันไปต้านเขาไม่ได้ เราไม่สามารถไปต้านสังคมหรืออธิบายให้สังคมที่เขามีความเชื่อแบบปักใจได้ พระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติสิกขาบทเหล่านี้ ไปตามเสียงเรียกร้องของประชาชน เพื่อให้พระนั้นอยู่ในสังคมได้โดยชนิดที่ไม่ไปขัดแย้งกัน ไม่ไปขัดแย้ง ก็คือเมื่อทำให้มันตายเสียเนี่ยโดยญาติโยมที่จะมาถวายอาหารเนี่ยทำไอ้ผลไม้ก็ดี ที่มีเมล็ดก็ดีของเขียวก็ดีทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยทำให้มันตายเสีย แล้วก็พระสงฆ์ก็อย่า ไปกระทบกระเทือนจิตใจเขา เมื่อความเชื่อมันหยั่งรากลึกขนาดนั้นแล้วเนี่ยแต่ในวงการของคำสอนพระเจ้าจริงๆก็บอกว่าจริงๆสิ่งเหล่านี้ไม่มีชีวิต คำถามก็คือว่า เอาถามพวกเราเนี่ย ที่เราเรียนรู้สิกขาบทเนี่ย และเราที่พระพุทธเจ้าบัญญัติสิกขาบทเนี่ย และเราเชื่อไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีชีวิต เชื่อไหมว่าในต้นไม้เนี่ยต้นไม้มีชีวิต ก้อนหินมีชีวิตน้ำมีชีวิต การที่เขาสอน เรื่องสิ่งเหล่านี้มันมีชีวะมีชีวิตเนี่ย เป็นปัจจัยหนึ่งนะ ที่ทำให้ศาสนาเชนเนี่ยอยู่ได้จนทุกวันนี้ แล้วก็ตอนนี้ทางด้านยุโรปเนี่ยหันมามอง แล้วก็มา ให้ความสนใจว่า ลัทธิเชนเนี่ยเป็นลัทธิที่รักสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเมื่อถ้าความเชื่อแบบเชนเนี่ย เข้ามาสู่ ประชาชนหรือมวลมนุษยชาติมากขึ้นมนุษย์จะไม่เบียดเบียนกัน มนุษย์ก็จะอยู่กับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนว่างั้น ชนิดที่ไม่เบียดเบียนอย่างนี้เป็นต้น ตอนนี้เขาก็หันมาศึกษาลัทธิเชนกันส่วนหนึ่งนี้เป็นต้น เอาทีนี้หันมามองว่า พุทธศาสนาเนี่ย พวกเราเนี่ยเราจะมีท่าที ทางใจกับ ทัศนะความเห็นและความเชื่ออย่างนี้อย่างไร ใช่ไหม หรือ ถ้าเราไม่เข้าใจหรือไม่สามารถที่จะไปตอบคำถามเขาได้เนี่ย พูดเราแย่เลย อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าเขาระลึกว่า ชาติที่แล้วเขาเคยเกิดเป็นเกวียนเนี่ย ชาติที่แล้วเขาเคยเกิดเป็นต้นไม้เงี้ย ชาติที่แล้วเขาเคยเกิดเป็นจอมปลวกเนี่ย แล้วเขาก็เล่าเป็นตุเป็นตาว่าเขาเคยโดนทรมานมาจริงๆเขาระลึกได้จริงๆอาจจะว่ายังไงเนี่ยทิศสมพงษ์ทิศหมีจะตอบปัญหาสังคมก็ยังไง ใช่ไหม เอาสิ ว่าจะไปบอกว่าเขาเพี้ยนก็ไม่ได้เพราะเขาได้สมาธิ และเป็นอาจารย์ระดับสูงของเชนเขา แล้วมีคนนับถือเขาอธิบายเหตุอธิบายผล แล้วก็มีคนรองรับเขาด้วยเอา แล้วก็ฝึกไปคนนั่งสมาธิไปได้จิตได้อภิญญาได้ต่างๆระลึกไปได้เขาไปรู้ก็ไปรองรับเขาได้ว่าเฮ้ยเขาเคยเกิดเป็นจริงๆเคยเกิดเป็นต้นไม้ เคยเป็นจอมปลวกเคยเกิดเป็นเกวียน เอาเลยดิเนี่ยยอมเนี่ยทั้งนั้นเนี่ยน้ำเนี่ย เวลาจะเรื่องน้ำเรื่องการประสัมพันธ์เกี่ยวข้องเราต้องทำแบบทนุถนอมเขา อย่าทำแบบโหดร้าย นะ ฉะนั้นเวลาเขาเชนทั้งหลายเวลาเขาจำเป็นที่ต้องกินผักกินเนี่ยเขากินผักนะ ก็จะเลือกที่ยอดผักนะครับ เพราะถือว่าที่ยอดผักในชีวะมันมีอยู่ก็จริงแต่มันน้อย ไม่เหมือนที่ลำต้น มันมีตัวชีวะ เยอะมีชีวิตมาก บาปก็จะเกิดมากฉะนั้นเขาอยู่เนี่ยเขาจะมันก็ต้องการเบียดเบียนแต่เขาจะเบียดเบียนให้น้อยที่สุด ไม่จำเป็นก็จะไม่เบียดเบียนพวกนี้จึงเป็นลัทธิ นุ่งลมห่มฟ้าแก้ผ้า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผ้าก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตมันไปเอามาจากเนี่ย ไปทอไปอะไรต่างๆก็ไปเบียดเบียนสัตว์มาอีก เขาจึงพยายามทำตนเองนั้นให้อยู่กับ โลกใบนี้ด้วยการเบียดเบียนให้น้อยที่สุด จนถึงขนาดว่าไม่ต้องนุ่งผ้ามันซะเลย
อืม
นี่ถ้าอยากให้น้ำมนต์ถือลัทธินี้บ้างจะไหวไหมหนู เพราะว่ามันเบียดเบียนเนี่ย พอมาบวชเสร็จปุ๊บก็นี่แหละอยู่ในวัดนี่แหละแต่สร้างกุฏิให้หลังหนึ่ง ให้เธออยู่แบบเชน อยู่กับหลวงนวันเอาไหม หลวงนวันเป็นพุทธ แต่น้ำมนต์เป็นเชนต้องแข่งกันดูว่าใครจะมาศรัทธามากกว่ากันโอเคไหม เดี๋ยวเนี่ยมันมีกุฏิน้อยๆอยู่หลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆต้นโพ หนูก็อยู่ตรงนั้นเลย วัดกำลังกันเลยนะว่าใครจะมาหามากกว่ากัน หนูก็ ถือเชนแล้วหนูจะได้ไม่อ้วนด้วยดีไหม ถือเชน อยู่วัดเดียวกันได้โอ้โหดังเลยเชื่อไหมถ้าหนู ศึกษาเชนแล้วปฏิบัติเชนเนี่ยวัดกลางจะดังมากเลย บอกเฮ้ยมาดูเชนเว้ย มาโผล่ที่วัดกลางนี่เองเลย หนูไหวไหม ไม่ไหว ที่จริงเนี่ยเขาไม่ได้ศึกษา ถ้าศึกษานี่เชื่อครับไม่เหลือ ศึกษาแล้วมันเชื่อเลยครับเพราะมันขัดเกลามันอ่อนโยน พระอาจารย์ก็ไปอินเดีย บ่อย ถ้ามีเวลาว่างทีไรก็จะแวะเข้าวัดเชนนี่แหละ คืออยากไปดูเขา <coughs> ไปดูวัฒนธรรมเขาไปดูความเชื่อ <coughs> ไปดูสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมของเขา รูปปั้นของศาสดาของเขาเนี่ย เหมือนรูปพระพุทธเจ้าเลย สังเกตไม่ดีเนี่ยคนมือไหว้เลยนะ โดยเฉพาะถ้าไปที่อาจันตาเอโลล่าเนี่ยมันจะมีถ้ำเชนอยู่ถ้ำหนึ่งใช่ไหมเคยไปไหมครับ โอ้โหรูปปั้นงามมาก คนนึกว่าคนไม่รู้ไงไม่มีไกด์ไปด้วยโอ้โหไปไหว้กันใหญ่ ไม่สังเกตว่าไม่นุ่งผ้าเป็นรูปพระพุทธรูปที่ไม่นุ่งผ้ารูปหน้าตาเป็นพระพุทธรูปหมด แต่มีลักษณะไม่มี ริ้วจีวร ไม่มีริ้วจีวรห่ม ก็คือแก้ผ้านี่ ที่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ อ้าวตัวเด่นก็ตอบนิดนึง อย่าพูดไปแล้วยังไม่ได้ตอบ เรื่องระลึกชาติ ระลึกชาติแล้ว สำคัญว่าตนเองเคยเกิดเป็นต้นไม้ สำคัญตนเองเกิดเป็นจอมปลวกสำคัญเกิดเป็นเกวียนสำคัญเกิดว่าเป็นก้อนหิน เพราะว่าใน การระลึกของญาณปัญญาของบุคคลเหล่านี้ญาณปัญญาของเขาไม่สะอาด เป็นการระลึกที่ไม่มีกำลังของวิปัสสนาญาณเป็นตัวนำหน้า เมื่อไม่มีวิปัสสนาญาณนำหน้าเขาระลึกเห็น และเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปเจาะเห็นความเป็นเทวดาซึ่งเป็นกายละเอียดที่เขาสิงอยู่กับต้นไม้ ไม่เห็นความละเอียดของความเป็นเทวดาที่เฝ้าแผ่นดิน เฝ้าเกวียนที่เขาเรียกเป็นนางมงนางไม้เป็นต้น เขาก็เลยเห็นเพียงแค่เขาเป็นเกวียนเห็นแค่เป็นต้นไม้เห็นแค่เป็นจอมปลวกเห็นแค่เป็นก้อนหิน หรือเห็นแค่เป็นน้ำในอดีต เขาก็เลยสำคัญว่าเขาเคยเกิด แล้วเขาจะเจ็บปวดทุกครั้งเมื่อมีคนไปทุบแผ่นดินตรงนั้นตัดต้นไม้ขุดจอมปลวกเป็นต้น นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ ด้วยความที่ญาณของเขาไม่สะอาด ญาณปัญญาไม่บริสุทธิ์จึงไม่สามารถไปเห็นรายละเอียดได้ เพียงแต่มีความมุ่งหมายว่าตนเองเป็น ความระลึกได้ความทรงจำทั้งหลายมันนาน ฉะนั้น เทพเทวดารักษ์ทั้งหลายที่อยู่ตามต้นไม้เวลาไปตัดเนี่ยเขาจะเคืองมากนะ นั่นแหละมันก็ฝังใจเขา แต่เขาย้อนกลับไปเขาไม่เห็นความเป็นเทวดาของเขาเห็นแค่ต้นไม้ เขาก็เลยสำคัญว่าเขาเป็นต้นไม้จริงๆมันมาอย่างนี้นะ ฉะนั้นเราเป็นพุทธบริษัทเนี่ยก็ต้องชัด ก็ตอบปัญหาเขาให้เคลียร์ตรงนี้นะ ถ้าตอบเขาไม่เคลียร์เนี่ยเดี๋ยวยุ่งเลยงั้นเนี่ยไปไปมาแล้วก็อ้าวมันเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งแล้วบอกความเชื่อของเขาเนี่ยถูก แต่เราต้องต่อยอดให้เขาว่าเขามองไม่เห็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเทวดาซึ่งเป็นอภิสมารกายละเอียดมาก เขาก็เห็นเพียงแค่ว่า ต้นไม้เห็นแค่จอมปลวกเห็นแค่เป็นเกวียน อย่างนี้เป็นต้น ถ้าปัจจุบันก็คือชาติที่แล้วเคยเกิดเป็นรถ ก็คือเป็นเทวดาเฝ้ารถ เวลามีคนใช้รถ แบบไม่ทนุถนอมเลยเนี่ยเขาเคือง อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยมันก็เป็นไปลักษณะนี้สังสารวัฏมันน่าเจ็บปวดตรงนี้ เปรตก็สามารถอยู่กับต้นไม้ได้ เทวดาก็สามารถอยู่ต้นไม้ได้ สัตว์เดรัจฉานก็อยู่ต้นไม้ได้อสุรกายก็อยู่ต้นไม้ได้แม้สัตว์นรก มีต้นไม้เป็นอารมณ์ก็สามารถไปลงนรกเป็นภพภูมิที่มีกลุ่มต้นไม้นี้อาศัยได้เช่นพวกปีนต้นงิ้วเป็นนั้น ก็ต้นไม้ทั้งนั้นมีต้นไม้เป็นอารมณ์ทั้งนั้น อย่างนี้เป็นต้น เข้าใจใช่ไหม นี่แหละกลุ่มนี้กลุ่มพวกเทวดาที่อยู่ตามเรือ อยู่ตามเรือครับบางทีก็เรียกแม่ยานาง เนี่ยเรียกแม่ยาน ก็เป็นพวกนี้แหละ พวกรุกขเทวดาบ้าง พรหมทัตเทวดาบ้าง ถ้าอยู่ในอากาศก็พวกอากาสัตถเทวดา เป็นต้น อันนี้ก็เลย บอกพวกเราว่าเวลาเราจะตอบคำถามเขาเราก็ต้องชัด เวลาศึกษามาก็ต้องวิเคราะห์ให้ดี ถ้างั้นเราจะตอบเขาไม่ถูกและจะหลุดออกจากคำสอน ต้องระวัง ต้องระวัง เอาวันนี้ก็ <coughs> สมควรแก่เวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพระจะต้องไปทำงานโยมจะต้องไปทำงาน มาตั้งใจรับพรกันก่อนไปเลย สัพพโรควินิโมโตสัพพสันตาปวัต สัพเวรมติกันโต จตุวังบวสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพ โควินาสตุมาเตภวัต โยสุขีทีคายุโกบวะอภิวา เรสนิจังวุธาปจายโน ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ได้ทำณบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วยเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ